สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของนักเชลโลซูเปอร์สตาร์ชาวโครเอเชียคนหนึ่งค่ะ สเตฟาน เฮาเซอร์ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ HAUSER นั่นเอง
ครับผม คนนี้นี่ดังมากจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะคนที่เคยติดตามวง 2CELLOS มาก่อน
ใช่เลยค่ะ เขาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งวง 2CELLOS ที่แบบโอ้โห สร้างปรากฏการณ์มากๆ ลองนึกภาพตามนะคะ จากนักเชลโลสายคลาสสิกจ๋าๆเลย ฝึกฝนมาอย่างหนัก
อืม
แล้ววันหนึ่งก็มาอัดคลิป cover เพลงป๊อปลง YouTube กับเพื่อนอีกคน แล้วเออจู่ๆก็มีโทรศัพท์สายตรงจากเซอร์เอลตัน จอห์นโทรมาชวนไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกัน
โอ้โห จุดเริ่มต้นนี่มันเหมือนพล็อตหนังเลยนะครับเนี่ย
จริง ๆ ค่ะ มันน่าทึ่งมาก วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเส้นทางของเขากันค่ะ โดยดูจากประวัติชีวิตแล้วก็เรื่องราวอาชีพของเขา ว่าจากดาวรุ่งคลาสสิก กลายมาเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก แล้วก็เป็นศิลปินเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จมากๆ ในตอนนี้ได้ยังไง
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องพรสวรรค์อย่างเดียว แต่มันมีเรื่องของการเอ่อการปรับตัว การมองเห็นโอกาส แล้วก็การใช้แพลตฟอร์มใหม่ๆ อย่าง YouTube เนี่ยแหละ สร้างเส้นทางที่ไม่เหมือนใครเลยในวงการที่เอ่อคนมักจะมองว่าค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยมอย่างดนตรีคลาสสิก
ก่อนจะไปถึงจุดเปลี่ยนตรงนั้น เรามาย้อนดูรากฐานเขากันนิดหนึ่งก็น่าจะดีนะคะ สเตฟาน เฮาเซอร์เนี่ยเกิด สิบห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่เมืองปูลา โครเอเชีย คือเกิดมาในครอบครัวนักดนตรีเลย คุณแม่เป็นนักดนตรีเครื่องเคาะ
อืม อันนี้มีส่วนสำคัญมากเลยครับ การเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ตั้งแต่เด็ก มันเหมือนการซึมซับภาษาดนตรีไปโดยธรรมชาติเลยนะฮะ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการเล่น แต่เป็นเรื่องของเออความเข้าใจสุนทรียศาสตร์อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ หลังจากเรียนจบมัธยมปลาย เขาก็มุ่งหน้าสายดนตรีคลาสสิกเต็มตัวเลย ไปเรียนต่อที่ซาเกร็บ แล้วก็ไปแมนเชสเตอร์ที่อังกฤษที่ Royal Northern College of Music
ครับ
และที่สำคัญมาก ๆ คือได้ไปเรียนต่อกับปรมาจารย์เชลโลระดับตำนานเบอร์นาร์ด กรีนเฮาส์ที่อเมริกาด้วย
โอ้โห เบอร์นาร์ด กรีนเฮาส์นี่คือสุดยอดเลยนะครับ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งวง Beaux Arts Trio ซึ่งเป็นวง trio เปียโนที่แบบทรงอิทธิพลมาก ๆ การได้เรียนกับครูระดับนี้ มันไม่ใช่แค่เทคนิค แต่มันคือการถ่ายทอดจิตวิญญาณ ปรัชญาดนตรีเลยก็ว่าได้
ค่ะ ซึ่งผลของการฝึกฝนอย่างหนักก็ชัดเจนมากนะคะ เพราะว่าในช่วงวัยรุ่นวัยหนุ่มเนี่ยเขาชนะการแข่งขันระดับนานาชาติไปมากกว่า ยี่สิบเอ็ด รายการ
ยี่สิบเอ็ด รายการเยอะมากนะครับ นี่คือเครื่องการันตีฝีมือระดับเทพเลยนะฮะ ในมาตรฐานของวงการคลาสสิก
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ไปแสดงในคอนเสิร์ตฮอลล์สำคัญสำคัญทั่วยุโรปด้วย คือได้รับการยอมรับในวงการคลาสสิกตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ถูกต้องครับ ชนะการแข่งขันเยอะขนาดนี้ แสดงว่าทั้งเทคนิคทั้งการตีความนี่คือสุดยอดแล้ว การได้แสดงในฮอลล์ใหญ่ ๆ ก็เป็นการยืนยันสถานะดาวรุ่งพุ่งแรง ก่อนที่ โชคชะตาจะพาเขาไปเจอเส้นทางที่แตกต่างออกไป
ค่ะ จุดเปลี่ยนที่ว่าก็มาสิ่งในปี สองพันสิบเอ็ด เมื่อเขาไปร่วมมือกับลูก้าชูลิช นักเชลโลอีกคน ซึ่งก็น่าสนใจตรงที่ว่าทั้งคู่เนี่ย จริง ๆ แล้วเคยเป็นคู่แข่งกันมาก่อนในสนามประกวด
อ่าใช่ครับ ในวงการดนตรีเนี่ยการแข่งขันมันสูง แต่บางทีคู่แข่งนี่แหละที่เห็นศักยภาพกันและกันชัดที่สุด การที่คนเก่งๆ มารวมตัวกัน มันมีโอกาสสร้างอะไรใหม่ ๆ ที่แบบว้าวได้เลย
แล้วสิ่งที่เขาสองคนทำก็คือเออเอาเพลง Smooth Criminal ของ Michael Jackson เนี่ยแหละค่ะ มาเรียบเรียงใหม่สำหรับ Cello สองตัว แล้วก็ถ่ายวิดีโอโพสต์ลง YouTube
ใช่ครับ ตอนนั้น YouTube ก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้น แต่ผมว่าคงไม่มีใครคิดหรอกว่ามันจะเอ่อจะปังขนาดนั้น วิดีโอนั้นกลายเป็นไวรัลแบบระดับโลกเลย ยอดวิวหลายล้านในไม่กี่สัปดาห์
อะไรทำให้มันดังขนาดนั้นคะคิดว่า
ผมว่ามันหลายอย่างประกอบกันนะฮะหนึ่งคือเพลงมันดังอยู่แล้ว เป็นเพลงไอคอนสองคือการเอามาเล่นด้วย Cello เนี่ยมันแปลกใหม่ แต่ที่สำคัญคือสไตล์การเล่นของพวกเขา มันไม่ใช่แบบคลาสสิกเรียบร้อย มันมีพลัง มีความดุดันแบบร็อก และภาพลักษณ์การแสดงออกในวิดีโอมันก็เท่ด้วย มันลงตัวไปหมด
มันเหมือนการบอกว่า เฮ้ย Cello ก็ร็อกได้นะ เท่ได้นะ แล้วความดังนี้ก็ไปเข้าหูเซอร์เอลตัน จอห์น
ครับผม
ซึ่งไม่ใช่แค่ชมแต่โทรมาเองเลย ชวนไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันทั่วโลก อันนี้คือแบบก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ การได้รับคำเชิญจากตำนานอย่างเอลตัน จอห์นนี่มันคือการรับรองคุณภาพระดับสากลเลย มันเปิดประตูทุกบานจริง ๆ หลังจากนั้น Two Cellos ก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายใหญ่อย่าง Sony Masterworks
ค่ะ แล้วก็ออกอัลบั้มมาถึง หก ชุดเลยทีเดียว
ครับผม ทัวร์คอนเสิร์ตทั่วโลก สร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Cello Rock หรือ Classical Crossover ขึ้นมา
แนวนี้มันน่าสนใจนะคะ คือเอาเพลงป๊อป เพลงร็อกที่คนคุ้นเคย มาใส่พลังของ Cello เข้าไป บางทีก็ฟังดูดุดันเหมือนกีตาร์ไฟฟ้าเลย แต่ก็ยังมีความเพราะความงามของเครื่องสายอยู่
ใช่ครับ มันเป็นการทลายกำแพงให้คนที่ไม่เคยฟังคลาสสิกหันมาสนใจได้ แล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า เฮ้ย เครื่องดนตรีคลาสสิกมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแบบแผนเดิมๆนะ มันปรับตัวเข้ากับยุคสมัยได้ มันสื่อสารพลังแบบร็อกได้เหมือนกัน
เป็นแรงบันดาลใจให้นักดนตรีรุ่นหลังๆ กล้าทดลองอะไรใหม่ๆ มากขึ้นด้วยนะคะ
แน่นอนครับ แต่หลังจากร่วมสร้างตำนานมา สิบ ปีเต็มๆ ในปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขาก็ประกาศทัวร์อาลา
ใช่ค่ะ เพื่อแยกย้ายกันไปทำงานเดี่ยวของตัวเอง ก็เป็นการปิดฉาก Two Cello ที่น่าประทับใจ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ของทั้งคู่
ครับ และบทใหม่ของสเตฟาน เฮาเซอร์ก็คือการมาเป็นศิลปินเดี่ยวเต็มตัวในชื่อ HAUSER ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลย
ซึ่งจริงๆ เขาเริ่มทำโปรเจกต์เดี่ยวมาบ้างแล้วตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบ สิบเก้า ตอนที่ยังทำ Two Cellos อยู่นะคะ
ครับ เป็นเรื่องปกติที่ศิลปินจะหาทางสำรวจตัวเองไปพร้อม ๆ กับงานวงนะฮะสำหรับ HAUSER เนี่ยทิศทางงานเดี่ยวมันชัดเจนมาก คือเขาจะเน้นไปทางเอ่อความโรแมนติก ความเซ็กซี่ ความผ่อนคลาย ซึ่งจะต่างจากพลังแบบดุดันของ Two Cello พอสมควร
ใช่ค่ะ สไตล์ดนตรีก็เปลี่ยนไปเลย จาก Cello Rock มาเป็นเพลงคลาสสิกที่ฟังสบายขึ้น เพลงประกอบหนังเพราะๆ แล้วก็มีกลิ่นอายของดนตรีละตินเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ การสร้างภาพลักษณ์นักเชลโลสายโรแมนติกนี่ชัดเจนมาก ทั้งการเลือกเพลง การแต่งตัว มิวสิกวิดีโอคือคุมธีมหมดเลย
มันเป็นการสร้างแบรนด์ส่วนตัวที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ในยุคนี้
จำเป็นมากครับ เพราะการแข่งขันมันสูง ภาพลักษณ์ที่ชัดเจนจดจำง่ายนี่สำคัญมาก ซึ่งภาพนักเชลโลสายโรแมนติกของ HAUSER เนี่ยมันก็โดนใจแฟนเพลงกลุ่มใหญ่เลย โดยเฉพาะเอ่อแฟนเพลงผู้หญิง
ค่ะ อัลบั้มเดี่ยวก็ตอกย้ำภาพนี้นะคะ อย่างอัลบั้มคลาสสิกปี สองพันยี่สิบ ก็จะเป็นเพลงคลาสสิกฟังสบายๆ ที่คนรู้จักกันดี อย่าง Swan Lake หรือ Air on a G-String
อืม เหมือนการแนะนำตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวที่ยังไม่ทิ้งรากคลาสสิก
แต่พอมาอัลบั้ม The Player ปี สองพันยี่สิบสอง อันนี้สร้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ เพราะหยิบเพลงละตินสนุกสนุกๆอย่าง Living La Vida Loca หรือเพลงป๊อปแดนซ์อย่าง Waka Waka มาทำ
ใช่ครับ อันนี้แสดงให้เห็นความหลากหลายของเขาเลยนะฮะ คือไม่ได้มีแต่มุมโรแมนติกหวานๆอย่างเดียว มุมสนุกสนาน entertainer เขาก็ทำได้ดีมาก คลาสสิกก็จับกลุ่มคนรักคลาสสิก The Player ก็ดึงดูดคนที่ชอบจังหวะสนุกๆของละตินกับป๊อป
เรียกว่าขยายฐานแฟนเพลงได้กว้างขึ้นไปอีกนะคะ
ครับผม กว้างขึ้นเยอะเลย
อีกอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของ HAUSER เลยก็คือการแสดงสดของเขา ที่แบบว่าผสมความอลังการของคลาสสิกเข้ากับพลังของร็อกสตาร์แล้วก็มีช็อตเด็ดคือชอบเดินลงจากเวทีมาเล่น Cello กลางวงผู้ชมเลย
อ๋อ ใช่ใช่ อันนี้เป็น signature ของเขาเลย การทำแบบนั้นมันเหมือนทลายกำแพงระหว่างศิลปินกับคนดูไปเลยนะครับ มันสร้างความรู้สึกใกล้ชิด เป็นกันเองแล้วก็ตื่นเต้นมาก
ค่ะทำให้ดนตรีที่อาจจะดูสูงส่งเข้าถึงง่ายขึ้น จับต้องได้มากขึ้น
ๆ เป็นกลยุทธ์สร้างประสบการณ์ร่วมที่ดีมากครับทำให้แฟน ๆ รู้สึกผูกพัน รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงจริง
แล้วสถานะปัจจุบันล่ะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เขายัง active อยู่ไหม
ๆ โอ้โห active มากครับ ตอนนี้ก็กำลังทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวรอบโลก ชื่อทัวร์ว่า Rebel with a Cello
กบฏพร้อม Cello ชื่อเท่มากเลยค่ะ
ครับผม เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วตารางปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังแน่นอยู่เลย ใช้ชื่อว่า The Rebel is Back Tour มีทั้งอเมริกาเหนือ ยุโรป ตลอดทั้งปีเลยครับ
ชื่อทัวร์นี้บ่งบอกตัวตนเขาชัดเจนเลยนะคะ กบฏนี่คือไม่ยอมอยู่ในกรอบเดิมๆของคลาสสิก
ใช่ครับ มันคือแก่นของแบรนด์ HAUSER เลย คือมีรากฐานคลาสสิก แต่ก็กล้าที่จะแตกต่าง การทัวร์ต่อเนื่องขนาดเนี้ยก็แสดงว่าความนิยมเขายังดีมากๆ ในระดับนานาชาติ
แล้วในโลกออนไลน์ล่ะคะ ยังมีบทบาทอยู่ไหม
ยังยืนหนึ่งเลยครับ ในฐานะนักดนตรีคลาสสิกที่มีอิทธิพลในโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะ YouTube กับ Instagram เนี่ย เขาปล่อยมิวสิกวิดีโอสวยๆ เน้น feel โรแมนติกออกมาเรื่อยๆ เลย
อืม รักษาฐานแฟนคลับได้ดีมาก
ครับ การมีตัวตนในโลกออนไลน์สม่ำเสมอสำคัญมากยุคนี้ วิดีโอเขาก็ไม่ใช่แค่โปรโมทเพลง แต่มันคือการสร้างโลกของ HAUSER ขึ้นมาเลย ที่เน้นความงาม ความฝัน ความโรแมนติก และโปรดักชันก็ดีมากด้วย
สรุปแล้วเส้นทางของ HAUSER เนี่ยมันน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ จากนักเรียน Cello ฝีมือดี พื้นฐานแน่น สู่การเป็นส่วนหนึ่งของ two CELLOS ที่ดังระเบิด แล้วก็แยกมาสร้างอาณาจักรของตัวเอง เป็นศิลปินเดี่ยวสไตล์โรแมนติก ดนตรีฟังง่ายแล้วก็ยังคงประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง
ครับ ถ้าให้สรุปปัจจัยความสำเร็จผมว่ามี สาม อย่างหลักๆ เลยนะฮะ หนึ่ง คือ พรสวรรค์กับทักษะดนตรีระดับสูงที่ฝึกฝนมาอย่างดี สอง คือ ความสามารถในการผสมผสานแนวดนตรีที่หลากหลาย คลาสสิก ป๊อปร็อก ลาติน ได้อย่างน่าสนใจ และ สาม คือ การสร้างแบรนด์ส่วนตัวที่แข็งแรง ชัดเจน และสื่อสารได้ตรงจุด
น่าคิดต่อนะคะ เรื่องราวของเขาอาจจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับวงการดนตรีคลาสสิกในยุคนี้ได้เหมือนกัน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เรื่องของ HAUSER มันชี้ให้เห็นว่าเอ่อความสำเร็จของนักดนตรีคลาสสิกสมัยเนี้ยมันอาจจะไม่ได้มาจากแค่ฝีมือการเล่นอย่างเดียวแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่มันคือการผสมผสานกันระหว่างทักษะดนตรีที่ยอดเยี่ยม การเลือกเพลงที่สื่อสารกับคนหมู่มากได้ การเข้าใจเรื่องการตลาด การสร้างแบรนด์ในยุคดิจิทัล แล้วก็การสร้างตัวตนบุคลิกที่น่าสนใจ
เหมือนเป็นสูตรสำเร็จใหม่เหรอคะ
อาจจะเรียกว่าเป็นพิมพ์เขียวที่เป็นไปได้แบบหนึ่งครับสำหรับนักดนตรีคลาสสิกรุ่นใหม่ที่อยากจะก้าวข้ามกรอบเดิมๆ แล้วก็เชื่อมต่อกับผู้ฟังทั่วโลกได้จริง ๆ ทั้งในแง่ศิลปะแล้วก็ในแง่เอ่อความสำเร็จเชิงพาณิชย์ด้วย มันคือการ balance ระหว่างศิลปะ กับศาสตร์ของการสื่อสารการตลาดอย่างแท้จริงเลยครับ